ขอเจริญพรท่านผู้รับฟัง เสาร์ ที่ 5 มกราคม 2562 ขึ้นสู่ปีใหม่แล้ว ชั่วโมงนี้ เป็นชั่วโมงที่ 14 ของพระไตรปิฎกเล่มที่ 15 ซึ่งเป็นรายการธรรมะ ที่อาตมาภาพ ได้รับฉันทานุมัติมาจากวัดดอยท่าเสา ให้เป็นผู้ดำเนินรายการ แล้วก็เป็นการเปิดโอกาส ให้กับผู้บรรยายเนี่ย ได้ศึกษา ได้ทรงจำพระไตรปิฎกไปด้วย พระไตรปิฎกวันนี้เป็นข้อที่ 102 มีชื่อว่าณสันติสูตร ว่าด้วยการกำจัดเบญจขันธ์ คือการกำจัดทุกข์ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ใกล้กับเมืองสาวัตถี เมื่อปฐมยามผ่านไปแล้ว เราเทวดาสตุนปกายิกามากด้วยกัน มีวรรณะงามยังพระวิหารเชตวันให้สว่างไสว เข้าไปเฝ้า แล้วก็ได้ถวายอภิวาท แล้วได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เทวดาองค์หนึ่งครั้นยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า กามทั้งหลายในหมู่มนุษย์ ที่เป็นของเที่ยงย่อมไม่มี ที่เป็นผู้ใดก็ตาม ผู้เกี่ยวข้องแล้วในอารมณ์ อันเป็นที่ตั้ง แห่งความใคร่ทั้งหลายมีรูปเป็นต้น อันมีอยู่ในหมู่มนุษย์นี้ ย่อมไม่มาถึง นิพพาน ที่อันเป็นที่ไม่กลับมาอีกแต่บ่วงแห่งมัจจุ กล่าวคือวัฏฏะอันเป็นภูมิสาม อารมณ์อันงามทั้งหลายในโลก มันบ่แม่นกามเด้อหมู่เจ้า ความกำหนัดที่พร้อมไป ด้วยความดำริ ถึงซีเมนกาม อารมณ์ทั้งหลายย่อมตั้งอยู่ในโลกอย่างนั้นนั่นแหละ สุขทุกข์นั้นนะแล้วมันอยู่ที่ใจอยากมีสุขไหมแล้วมันง่ายนิดเดียว เบญจขันธ์เกิดแต่ความพอใจ ทุกข์ ก็เกิดแต่ความพอใจ เพราะกำจัดความพอใจ จึงจะเป็นการกำจัดเบญจขันธ์ เพราะการกำจัดขันธ์ห้าได้ จึงเป็นการกำจัดทุกข์ได้ วัฏทุกข์ ย่อมเป็นอันตนกำจัดแล้วเหมือนกัน ในที่นี้ ท่านพระสารีบุตรเถระ ท่านได้ปฏิเสธ วัตถุกามแล้วก็กล่าวว่า ความกำหนัด พร้อมด้วยความดำริ ว่าเป็นกามกิเลส ในข้อนี้บัณฑิตพึงให้แจ่มแจ้งด้วยปสุรสูตรปสุรสูตรมีความว่า จริงอยู่เมื่อพระสารีบุตรกล่าวว่า ความดำริ และความกำหนัด เป็นกามของบุรุษ พระสุรปริพาชกนะ ท่านผู้นี้เป็นลุงของพระสารีบุตร จึงได้กล่าวว่า ธรรมเราใด มีอารมณ์งาม ธรรมเรานั้นบ่แม่นกาม พระสารีบุตรก็บอกว่า นั่นแหละมันเป็นกาม กามก็คือความดำริและความกำหนัดในโลก ไม่หาว่า มันทวาจังสั้น แม้ภิกษุของท่านก็พึงบริโภคกาม ในอกุศลวิตก พระสารีบุตรก็บอกว่า เมื่อบุคคลเห็นอยู่ซึ่งรูปทั้งหลาย อันเป็นอารมณ์ทางใจ แม้แต่พระศาสดา พระพุทธเจ้าเด้อเดี๋ยวเนี่ย ก็ตรัสบอกว่ากามโภคีพึงมีแก่เขา เมื่อบุคคลฟังเสียงทั้งหลาย สูดอยู่ซึ่งกลิ่นทั้งหลาย ลิ้มอยู่ซึ่งรสทั้งหลาย ถูกต้องอยู่ซึ่งสัมผัส อันเป็นอารมณ์ทางใจ แม้พระศาสดาก็ตรัสว่า กามโภคีพึงมีแก่เขา เหรอ เวระ เว้าก็ให้ตั้งใจเว้าในเปียงหนึ่ง บุคคลผู้มีปัญญาทั้งหลาย ย่อมกำจัดความพอใจ ในอารมณ์ทั้งหลายนั้นโดยแท้ พึงละความโกรธเสีย พึงละทิ้งมานะพึงล่วงสังโยชน์ทั้งปวงเสีย ทุกโศกนานาอย่ามากล้ำกลายให้ผ่านเลยไปนะอย่าได้ทุกข์ทน อย่างนี้วัฏทุกข์ทั้งหลายย่อมไม่ตกไปเบื้องบนของบุคคลผู้นั้น ผู้ที่ไม่โทษที่เขาไม่เกี่ยวข้องในนามรูป ผู้ไม่มีกิเลสเป็นเครื่องกังวล เศร้าเศร้า อย่าสมหาแต่งตั้งอย่าสมาบัญญัติ พระขีณาสพท่านละบัญญัติเสียแล้ว ไม่ติดมานะ ตัดตัณหาในนามรูปแล้ว ต่อให้เทวดาและมนุษย์ ในโลกนี้ต่อให้ถึงโลกอื่น ในสวรรค์ทั้งหลายก็ดี ในสถาน เป็นที่อาศัยแห่งสัตว์ทั้งปวงก็ดี เที่ยวค้นหาสอดส่อง ก็ไม่พบพระขีณาสพ ผู้ที่ท่านมีเครื่องผูกอันตัดเสียแล้ว ไม่มีทุกข์ไม่มีตัณหา เอ๊ะแม่จังไดเหรอ ลุงกับหลานสององค์เนี่ย เว้าบ่เข้าทาเว้ย พระเถระชื่อว่าโมคคราช เป็นผู้ฉลาดในอนุสนธิ ฟังคาถาว่า พระขีณาสพละบัญญัติเสียแล้ว มีสติกำหนด จึงกล่าวคาถาว่า เมันไม่ไปตามอนุสนธิ จึงได้กล่าวคำอย่างนี้ว่า เทวดาและมนุษย์เหล่าใด ย่อมไหว้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ด้วยกายด้วยวาจา หรือด้วยการปฏิบัติตามโดยแท้ เขาเหล่านั้น พึงเป็นผู้อันบัณฑิตพึงสรรเสริญหรือไม่ จบกันแล้วพระสูตรข้อนี้ ไปต่อกันที่พระสูตรข้อ106มีชื่อว่าอุชฌานสัญญีสูตร ว่าด้วยเทวดามุ่งโทษ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใกล้กับเมืองสาวัตถี คราวละครั้งนั้น เมื่อปฐมยามผ่านไปแล้ว พวกเทวดา เราอุชฌานสัญญี ผู้มีความมุ่งหมาย เพ่งเล็ง สอดส่องแสวงหาเรื่อง มากด้วยกัน มีวรรณะงาม ยังพระเชตวันทั้งสิ้น ให้สว่างไสว เข้าไปเฝ้า แต่ไม่ยอมถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ยืนลอยอยู่บนอากาศ เทวดาองค์หนึ่ง ยืนยืดอก ในอากาศได้กล่าวคาถาว่า ท่านพระโคดม การพูดกับพฤติกรรม ไปคนละแนวเลย บุคคลใดประกาศตนอันมีอยู่ โดยอาการอย่างอื่น บอกให้เขารู้ ว่าเจ้าของ ดีจังสั้นดีจังสี โดยอาการอย่างอื่น คนขี่ตัวแนวนั้น หลอกลวงปัจจัยเขากินด้วยความเป็นขโมย เหมือนการลวงกินแห่งพวกนายพรานนก เพราะบุคคลกระทำกรรมใด ควรพูดถึงกรรมนั้น ถ้าบ่ได้เฮ็ดอย่าสะไปเว้าอย่าสะไปคุย หมอนี่มันเอาดีแต่เว้า บัณฑิตทั้งหลายย่อมจะรู้จักบุคคลนั้นว่าเป็นผู้ไม่กระทำเอาดีแต่พูดมัวเมาแต่พูด พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ตรัสคาถาทั้งหลายว่า เฮ้ยคนเลาะและ บ่มีผู้ใด เอาดีได้ ใครๆก็ไม่อาจที่จะดำเนินปฏิปทานี้แล้วได้ดี ด้วยเหตุสักว่าพูด หรือว่าฟังโดยส่วนเดียว ผู้ที่เขามีปัญญาทั้งหลายมีญาณ ย่อมพ้นจากเครื่องผูกของมารด้วยปฏิปทาอันมั่นคงแน่แท้ ให้เงียบเงียบไว้สะก่อน อย่าเว้าอย่าคุยเด้อ ผู้มีปัญญาทั้งหลาย เขาทราบความเป็นไปของโลกแล้ว รู้แล้ว รู้ก็เป็นผู้ดับกิเลส ข้ามตัณหาเป็นเครื่องข้องในโลก แล้วจักแม่นข้าเจ้า สิพากันคุยไปเฮ็ดหยังกะจังว่า เขาย่อมไม่พูด เขาย่อมไม่คุยโดยแท้ อ้าว นั่นแล้ว นั่นแล้ว หมากผีปอบ ข้อยว่าแล้ว ในเทวดาซุมนั้น เทวดาเหล่านั้นได้ลงมายืนบนพื้นดิน หมอบลงใกล้พระบาททั้งสองของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทูลคำนี้กับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อัจจโย โน ภันเต อัจจคา ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ โทษทั้งหลายของข้าพเจ้า อัจจคา ได้ล่วงไปแล้ว ข้าพเจ้าเราใด เป็นอันตุพาล นักเลงหัวไม้ค้อน งี่เง่าปึกกระลืนอย่างไร ได้สำคัญแล้วว่า เฮ้ย ส่ำพระพุทธเจ้า สิแน่ส่ำใด เป็นผู้อันเราพึงรุกรานได้ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดได้อดโทษ แก่พวกข้าพเจ้า เพื่อการสำรวมในกาลต่อไป พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงกระทำการยิ้มแย้มแจ่มใส ห้วย ห้วย บ่แม่นละเด้อบาดเดียว เฮ้ย โตไผโตมันเว้ย ในลำดับนั้นแล เทวดาเหล่านั้น ผู้ที่เพ่งเล็ง ได้มองเห็นโทษโดยประมาณยิ่ง ได้กลับขึ้นไปลอยบนอากาศอีก เทวดาองค์หนึ่งได้ยืนยืดอกกล่าวคาถาว่า เมื่อเราแสดงโทษอยู่ ถ้าผู้ใดเขามีความโกรธอยู่ในภายใน มีความเคืองหนัก เขาจะไม่ยอมอดโทษให้ บุคคลผู้นั้นย่อมสอดสวมเวร หากว่าในโลกนี้ ชั่วก็บ่มี ดีก็บ่มี เวรทั้งหลายย่อมไม่สงบเลย โลกนี้ ในโลกนี้ใครกันเล่า จะพึงเป็นคนฉลาด สิเฮ็ดจังใด และสิทำจังใด โทษทั้งหลายของใครๆที่กระทำไปแล้วจึงจะไม่มี ความผิดของใครๆจึงจะเป็นอโหสิกรรมได้ ขนาดพระตถาคตเจ้า ยังเป็นถึงขนาดนี้ แล้วทีนี้ใครกัน จะเป็นผู้ไม่ถึงแล้วซึ่งความหลงไหลในโลกนี้ ใครกันเล่า ย่อมเป็นผู้มีปัญญา มีสติในกาลทั้งปวง พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่า เฮ้ยเฮ้ย โทษทั้งหลายไม่มี ความผิดทั้งหลายก็ไม่มี แก่พระตถาคตนั้น ผู้ตรัสรู้แล้ว ผู้เอ็นดูสัตว์ทั้งปวง นี่คนนี้ พระตถาคตเจ้านี่แล้ว ไม่ถึงแล้วซึ่งความหลงไหล เป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้มีสติในกาลทั้งปวง เมื่อพวกท่านแสดงโทษอยู่หากบุคคลใด มีความโกรธอยู่ภายใน มีความเคืองหนักย่อมไม่อดโทษให้ บุคคลนั้นย่อมส่อสวมเวร ข้อยเป็นคนบ่ชอบเวร ไม่ชอบเวรนั้น เราย่อมอดโทษแก่ท่านทั้งหลาย เราเทผ้าซุมนี้ เพิ่นเป็นเทพแนวใดกัน บทว่าอุชานสัญญิกาท่านแปลว่า เทวโลก เทวโลกที่มีชื่อว่าอุชานสัญญี แยกออกไปต่างหาก เป็นคนละแนวกัน จากเทวโลกทั่วไป จากเทวโลก6ชั้น ก็แต่ว่า เทวดาเหล่านี้ อาศัยอยู่ในวัดแน่ๆ บริโภคปัจจัยสี่ของพระตถาคตเจ้า กินข้าวบ้านใด กูเผาบ้านนั้น แล้วก็มาเพ่งเล็งโทษอยู่ ห้วย ถ้าเป็นแนวนี้เด้อ เป็นซุ่มผีปอบไปนี่วะเนี่ย ได้ยินว่าเทวดานั้นน่ะ ได้มีความคิดอย่างนี้ว่า โอ้ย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  พระพุทธเจ้าเนี่ย ขี้ตัวคนดอกกุย พระสมณะโคดมพึงกล่าวหลอกลวง บอกให้คนเขามีความสันโดษด้วยบังสุกุลจีวร ด้วยคำข้าว ที่หามาได้ ด้วยการบิณฑบาต ด้วยการอยู่เสนาสนะโคนไม้ ฉันยาดองด้วยน้ำมูลเน่า และกล่าวยกย่อง บุคคลผู้ยังกิจนั้นให้สำเร็จสุดยอด บาดใดๆพระองค์เอง ไปทรงจีวรอันประณีต มีผ้าโขมพัด เนื้อละเอียดชนิดดีเป็นต้น ย่อมเสวยโภชนาหารอันเลิศ อันสมควรแก่พระราชา นอนก็นอนอย่างดี กลางคืนก็บรรทมบนที่นอนอันประเสริฐในพระคันธกุฎี อันสมควรเป็นวิมานของเทพ บาทถึงยามหมู่เว้น กลับมานั่งแสดงธรรมแก่มหาชน บอกให้เขา ฉันยาดองด้วยน้ำมูลเน่า บาทเพิ่นเอง เสวยเภสัชทั้งหลายมีเนยใสและเนยข้นเป็นต้น การเว้ากับการกระทำสวนทางกัน จึงมาเอะอะโวยวาย เว้าเอาแบบเสียหายหาย มุ่งประจานโทษพระตถาคตเจ้า ที่จะก่อให้เกิดความเสียหาย เทวดาจึงได้กล่าวว่าเหมือนนายพรานนกลวงจับนก จึงอยู่นายพรานนก เมื่ออยู่ในที่ไม่ใช่พุ่มไม้ ก็เข้าไปแสดงให้เหมือนลักษณะของพุ่มไม้ ปกปิดตน ด้วยกิ่งและใบไม้เป็นต้น อย่างนกทั้งหลายมีนกยุงและนกกระทาเป็นต้นให้ตาย กระทำการเลี้ยงดูภรรยา แกล้งห่มผ้าห่อผี โกหก ปกปิดอัตภาพด้วยผ้าบังสุกุล ล่อลวงมหาชน เพราะความที่ตนเป็นคนฉลาดในการพูด เฮ็ดคือขโมยเนี่ย การกินของบุคคลผู้นั้นเป็นดังขโมย ทั้งการบริโภคปัจจัยทั้งสี่ทั้งหมดก็เป็นดุจขโมย เหมือนการกินเนื้อนกของนายพรานนก บัณฑิตทั้งหลายย่อมรู้ว่า บุคคลผู้นี้ เป็นผู้กระทำการหลอกลวง หรือไม่หลอกลวงกันแน่ ลำดับนั้นพระตถาคตเจ้าจึงตรัสว่า จริงอยู่ บุคคลทั้งหลายผู้มีปัญญา ผู้มั่นคงอยู่ เพ่งเล็งอยู่ด้วยญาณทั้งสองคือ อารัมมณูปนิชฌาน และลักขณูปนิชฌาน ย่อมพ้นจากเครื่องผูกของมารได้ด้วยปฏิปทาใด มันบ่แม่นของ ที่สิเฮ็ดได้ บุคคลไม่อ่านเพื่อปฏิบัติปฏิปทานั้นโดยสักแต่พูดหรือสักแต่ฟัง บัณฑิตทั้งหลายรู้แจ้งแล้ว ซึ่งวิธีการพูดของสัตว์โลก รู้แล้วซึ่งความเกิดและความเสื่อมไป แห่งสังขารโลก เพราะรู้สัจจะสี่จึงนิพพานแล้ว ด้วยกิเลสนิพพาน เป็นผู้ข้ามตัณหาเป็นเครื่องข้องในโลก ย่อมไม่กระทำอย่างนี้ คอยบ่เว้าคำพ่อปานนี้ ในลำดับนั้นแลเทวดาเหล่านั้น กลับลงมายืนบนแผ่นดิน หมอบลงใกล้พระบาททั้งสองแล้วได้ทูลว่า อัจจโยโนภันเต อัจจขา ข้าแต่พระผู้มีพระเจ้าผู้เจริญ โทษของพวกข้าพเจ้าได้ล่วงเกินไปแล้ว ขอพระผู้มีพระเจ้าโปรดอโหสิกรรมแก่พวกข้าพระองค์เพื่อจะสำรวมในการต่อไป กรรมที่บ่ถือบ่ควร อันพวกข้าพระองค์ทั้งหลายกระทำแล้ว ใส่คำเว้าคำจาบ่เหมาะสม ใช้คำพูดเรียกพระองค์ ผู้ไม่ได้กระทำกรรมอย่างนั้น ด้วยวาทะว่าเป็นผู้กระทำ บ่ได้มีสัมมาคารวะ ละอายอยู่ ไม่กระทำความเคารพในพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นดุจ ราวกะว่ามหาพรหม จึงพากันไม่กระทำความไม่นมัสการ ได้ยินว่าเทวดาเหล่านั้น กระทบกระทั่งพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยอาการสองอย่างคือ ด้วยกายและด้วยวาจา การไม่ถวายบังคม แล้วยังจะมายืนยืดอกอยู่บนอากาศนี้ ชื่อว่าเป็นการกระทบกระทั่งด้วยกาย เมื่อเทวดาเหล่านั้นกล่าววาจา อันเป็นวาทะของอัสสัตตบุรุษมีประการต่างๆ เจ้าของน่ะมันชั่วแฮง แต่พยายามเว้า ให้คนอื่นเขาเสียหาย เหมือนคนชั่วนำโล่มาป้องกันตัว ชื่อว่ากระทบกระทั่งด้วยวาจา เหตุนั้นแหละพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงกระทำการแย้มให้ปรากฏ มีอธิบายความหมายว่า เมื่อจะทรงแสดงถึงพระองค์ เป็นผู้ที่มีการฝึกหัดกายวาจาใจอันยอดเยี่ยมแล้ว จึงได้แสดงลักษณะแห่งความยินดี โบ้ยหล่าเอ้ย มักแฮงแฮง และสำหรับรายการธรรมะวันนี้นะหมดเวลาลงแล้ว ขอให้ผู้ฟังจงโชคดี ขอเจริญพร